สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปเก็บภาพบรรยากาศของฟาร์มวัว เป็นวัวที่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ เป็นฟาร์มโคขุน ในหมู่บ้านโนนาว ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้วค่ะ แปลงหญ้าเขียวขจี สลับกับดอกหญ้า สำหรับดอกหญ้าสีเหลืองคือหญ้าฟันสิงโตนะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นหญ้าสมุนไพรค่ะ คนก็กินได้ค่ะ วัวก็ชอบกินค่ะ สำหรับฟาร์มนี้จะเห็นได้ว่าในฟาร์มมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เป็นฟาร์มที่ไปรับลูกวัวมาจากทั่วทุกที่เลยค่ะ ที่เป็นฟาร์มโคนม ในฟาร์มโคนมเขาก็จะผสมสายพันธุ์ลิมูซีน สายพันธุ์ซิมเมนตาล สายพันธุ์แองกัส หรือว่าสายพันธุ์โคนมทั่วไปค่ะ ส่วนลูกที่ออกมาเป็นตัวผู้ เขาก็จะส่งมาอีกที่ศูนย์หนึ่ง มาดูแลประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ หลังจากนั้นก็จะส่งมาอยู่ที่ฟาร์มโคขุนนี้ค่ะ การเลี้ยงโคขุนโคเนื้อแบบบิโอ เป็นที่นิยมและต้องการของตลาดค่ะ มีการผูกขาดระหว่างผู้ซื้อกับผู้เลี้ยงวัวค่ะ ถือได้ว่าเป็นความโชคดีค่ะ ที่ฟาร์มมีที่ส่งอย่างแน่ชัดค่ะ สำหรับวันนี้ช่วงบ่ายอุณหภูมิอยู่ที่ 14 องศาเซลเซียสนะคะ ก็ยังมีลมแรงนะคะ แล้วก็น่าจะมีฝนตกในเร็วๆนี้ค่ะ วันนี้พอมีเวลาว่าง ก็รีบมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ ฝากทุกท่านค่ะ เห็นภาพบรรยากาศสวยๆ อย่างนี้ก็อดคิดถึงทุกท่านไม่ได้ค่ะ ช่างต่างกับเมืองไทยเหลือเกิน คุณภาพของวัว ความอุดมสมบูรณ์ของแปลงหญ้า ทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกว่ามันจะแตกต่างกับเมืองไทยมากค่ะ สำหรับฟาร์มวัวในสวิตเซอร์แลนด์ถือได้ว่าเป็นฟาร์มในฝันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Lert Farm ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ที่กำลังเลี้ยงวัว เห็นวัวทางนี้อุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็อดที่จะสงสารวัวที่เมืองไทยไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ข้าวโพดก็ขาดตลาด หญ้าเนเปียก็แห้ง แปลงหญ้าก็ไม่มีน้ำลด แล้วเมื่อไหร่เราจะไปถึงฝั่งสักทีล่ะคะ Lert Farm ก็ได้แต่มาแอบชื่นชมฟาร์มวัวของชาวบ้านในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจที่ดี ให้เรามีความอดทนที่จะพัฒนาสายพันธุ์โคเนื้อต่อไปค่ะ การเลี้ยงวัวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถือได้ว่าเป็นอาชีพหลักอีกอาชีพหนึ่งค่ะ สำหรับฟาร์มวัวบางฟาร์มก็ไม่ได้เลี้ยงเฉพาะวัว ก็เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะ เลี้ยงกระต่าย เลี้ยงหมู ถือได้ว่าเป็นการเลี้ยงแบบครบวงจรค่ะ ส่วนมากการเลี้ยงก็จะเน้นเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติไม่มีสารเคมีปนเปื้อนนะคะ เป็นการเลี้ยงแบบบิโอค่ะ สำหรับคุณภาพของเนื้อก็จะมีคุณภาพที่สูง แล้วก็ราคาที่เพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนอาหารก็จะเน้นเป็นหญ้าแห้ง หญ้าหมัก แล้วก็เลี้ยงปล่อยทุ่งค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นเลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆค่ะ แต่ก็มีบางฟาร์มที่เลี้ยงแบบว่าใช้ข้าวโพดหมักข้าวโพดสับเสริมค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติเช่นกัน แต่เป็นการขุนอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นราคาอีกเกรดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความสะอาดคุณภาพ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภค ก็จะมีกรมปศุสัตว์เข้ามาตรวจเยี่ยมตรวจเช็ค ว่าฟาร์มนั้นๆได้ทำตามกฎกติกามารยาทของการเลี้ยงวัวหรือเปล่าค่ะ เรื่องคุณภาพถือได้ว่าในประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีความจำเป็นค่ะ เข้มงวดกวดขัน เพื่อผู้บริโภคจะได้รับสิ่งที่ดีๆค่ะ คุณภาพของชีวิตทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ของสัตว์เลี้ยง ก็จะมีการมีกฎหมายข้อบังคับของการที่ไม่ทำร้ายสัตว์นะคะ สิทธิของสัตว์หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหาร แล้วก็ลักษณะของคอก ปริมาณของคอกจะต้องมีพื้นที่พอเพียงสำหรับวัวทุกตัว จะมาอยู่แบบยัดเยียดแออัดไม่ได้ มิฉะนั้นก็จะต้องถูกทัณฑ์บนหรือว่าถูกลงโทษค่ะ และในเรื่องของการเก็บกวาดมูลสัตว์การทำความสะอาด ก็จะต้องดูแลอย่างเข้มงวด จะมีการทำความสะอาดในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่าย แล้วการดูแลที่อยู่ที่นอนของวัว ก็ต้องให้มีพื้นที่ที่พอเพียงสำหรับทุกตัวค่ะ เราจะเห็นได้ว่าวัวทุกตัวมีความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าเขาอยู่ดีกินดี มีชีวิตที่ดีค่ะ และนี่ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทาง Lert Farm ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ